ทำไมในสมัยพุทธกาลเนี่ย ถึงคนฟังธรรมแล้วก็เป็นธรรมง่าย เพราะว่าใน ในสมัยพุทธกาลเนี่ย เวลานั่ง เวลาพุทธเจ้ามานั่งมาเป็นประธานในการสอนเนี่ย เงียบมากเลยอ่ะไม่มี ท่านว่าในพระไตรปิฎกว่า แทบจะได้ยินเสียงเข็มเล่มหล่นใส่พื้นสักเล่มหนึ่งยังไม่มีเลย ใครจะกระแอมกระไอนิดนึงก็ไม่มี ใครจะเดินขวักไขว่เลยก็ไม่มีเลยมันเงียบสงบสงัดทั้งกาย กายก็ไม่มีใครเคลื่อนไหว วาจาก็ไม่มีใครพูด เหลือแต่จิตภายในของแต่ละคนเท่านั้นเอง มันเงียบมันสงบสงัดเหมือนพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และเทพเทวดาเขาเคารพเรามาก หากเราไม่อนุญาตให้ใครพูดไม่อนุญาตให้ใครขยับมันจะไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับเลย ไอ้ความเงียบความสงบความสงัดนี่เนี่ยมันคือธรรมแล้วมันเป็นธรรมไปแล้ว พระพุทธเจ้าจึงแทบไม่ต้องแสดงธรรมเพราะมันเป็นธรรมไปแล้ว เป็นความเงียบความสงบความสงัดไปแล้วไม่เป็นธรรมไปซะแล้ว นั่นในความเงียบความสงบความสงัดทั้งโลกธาตุมันเป็นเป็นธรรมไปแล้วธรรมแท้นั้นธรรมแท้จึงไม่ใช่เป็นคำพูดตอนที่พระพุทธเจ้าพูด แต่มันเป็นธรรมแท้แล้วตั้งแต่ตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่พูด คือมันเงียบมันสงบ มันสงัดไปทั้งโลกธาตุ พระเจ้าตรัสว่าทั้งมนุษย์และ เทพเทวดาทั้งหลายเขาเคารพนับถือเรามาก หากเราไม่อนุญาต ไม่เปิดปากขึ้นมาเนี่ย จะไม่มีใครเลยที่ที่จะกระดุกกระดิกคือเคลื่อนไหวทางกาย ไม่มีใครกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวทางวาจา เรียกว่า สถานที่ในบริเวณนั้นก็ สงบ เรียกว่ากายสงบ ร่างกายไม่เคลื่อนไหวเรียกว่ากายสงบ วาจาไม่เคลื่อนไหวเรียกว่าวาจาสงบ เหลืออันเดียวคือจิตไม่เคลื่อนไหวจิตไม่กระดุกกระดิกคือใจแหละไม่กระดุกกระดิก แต่อาการของใจยังเคลื่อนไหวคือมันยังไม่ตาย ร่างกายส่วนที่เคลื่อนไหวคือลมหายใจเคลื่อนไหวแต่ร่างกายภายนอกไม่เคลื่อนไหว วาจาไม่เคลื่อนไหวอาการของจิต ซึ่งเป็นสังขารปกติเคลื่อนไหว แต่ใจไม่เคลื่อนไหวเมื่อไหร่นั่นเนี่ยพบใจไม่เคลื่อนไหว ก็เลยเป็นนิพพาน ก็จะเลยเป็นนิพพาน เรียกว่ากายวิเวก วาจาวิเวกจิตวิเวกจึงถึงซึ่งอุปธิวิเวกคือกิเลสวิเวก กิเลสสิ้นไป ดังนั้นในความเงียบความสงบความสงัดนั้นมันเป็นธรรมแล้วมันเป็นธรรมของมันอยู่แล้วในตัว คือสถานที่ก็วิเวกคือหมายถึงว่าพอมาเข้าสถานที่ปฏิบัติธรรมทุกคนเงียบไปหมดก็สถานที่วิเวก กายก็วิเวกไม่เดินกันไปขวักไขว่ วาจาวิเวก ไม่มีใครพูดคุยกัน มันก็เลยจะรอฟังธรรมพุทธเจ้ามันเป็นธรรมไปหมดแล้วเหลือแต่รอฟังพุทธเจ้าใจก็ถึงใจซึ่งวิเวก กายวิเวกวาจาวิเวกจิตดั้งเดิมแท้หรือใจวิเวก อุปธิก็คือกิเลสก็เลยวิเวกดับไป ก็บรรลุพระนิพพาน พระนิพพานมันจึงไม่ได้อยู่ที่ธรรมไม่ได้อยู่ที่คำตอนคำพูดสอน แต่เพราะว่ามัน มันเป็นความวิเวก ท่านจึงไม่ได้ใช้ความสงบอย่างเดียว ใช้คำว่าวิเวก ดังนั้นเนี่ย มันจึงเหนือความสงบมันเป็นวิเวก ท่านไม่ได้ใช้ว่า กายสงบวาจาสงบจิตใจสงบแต่ใช้คำว่า กายวิเวกวาจาวิเวกจิตวิเวกคือมันเงียบมันสงบมันสงัดวิเวกวิเวกวังเวงวงเวงอ่ะคนไทยใช้ วิเวกวังเวงวงเวงวิ่งวิ่ง มันจึงเป็นวิเวกเลยวิเวกกายวิเวกวาจาวิเวกจิตวิเวกถึงซึ่งอุปธิวิเวกคือกิเลสสิ้นไป สมัยนี้เป็นธรรมยากเพราะว่า สอนธรรมคนก็เดินไปเดินมาพูดธรรมคนก็พูดแข่ง ความคิดความปรุงก็แข่งซ้อนกันตลอดในใจเรา มันเลยไม่เป็นวิเวกอุปธิคือกิเลสมันเลยไม่วิเวก นั้นในวิเวกที่เป็นธรรมมันไม่ใช่ธรรมที่เป็นคำสู้สอนพุทธเจ้าธรรมมันคือความวิเวก แต่สมัยนี้มันจะพูดยังไงคนก็ไม่วิเวก คือจะพูดคนก็เดินไปเดินมา ขวักไขว่หมด จะพูดธรรมคนก็พูดแข่ง จะพูดธรรมคนก็คิดแข่ง มันก็เลย ไม่เป็นธรรม ความจริงทำไมจึงถามว่าสมัยพุทธพุทธกาลถึงเป็นธรรมกันได้ง่าย ก็มันเป็นมันวิเวกหมดแล้ว มันวิเวก กายก็วิเวกสถานที่ก็วิเวก กายก็วิเวกวาจาก็วิเวก จิตของเขาก็วิเวกสงบพร้อมที่จะฟังธรรม แต่นี่มัน ทั้งกายก็ไม่วิเวกวาจาก็มีวิเวก เวลาจะแสดงธรรมก็เดินขวักไขว่ไปมาหมด ทั้งวาจาก็มีวิเวกจะแสดงธรรมก็พูดคุยกันล้วน จิตมันก็ไม่วิเวกเพราะมันไม่พร้อมจะฟังธรรม จิตมันไม่พร้อมจะฟังธรรมมันพร้อมที่จะพูดพร้อมจะคุยจะเปิดช่องก็จะพูดจะคุย มันชอบพูดชอบคุยกัน ชอบคิดชอบปรุงแต่ง มันไม่พร้อมที่จะฟังธรรม ถ้ามันวิเวกหมดนะเขาเรียกว่าวิเวกสาม กายวิเวกวาจาวิเวกจิตวิเวกมันก็ถึงซึ่งอุปธิวิเวกคือกิเลสวิเวก กิเลสวิเวกวิเวกไปเลยกิเลสวิเวกไปเลยเห็นไหม อุปธิก็คือกิเลสกิเลสก็เลยวิเวกไป นั่นแหละคือนิพพาน ก่อนหลวงตาก็ไม่เข้าใจอะ ว่าทำไมตอนที่พระพุทธเจ้า ตัดเทศสอนทำไมคนไม่รู้อรหันต์ง่าย ก็นี่แน่ก็เพราะว่า คนสมัยนี้มันไม่วิเวก บางคนก็ ระหว่างสอนก็เอาโทรศัพท์มือถือมานั่งเล่น บางคนก็มีเรื่องมากหลาย มานั่งฟังธรรมแต่มีเรื่องมากหลายใจไม่อยู่กับตัว มันเลยไม่วิเวก บางคนก็มาฟังธรรมก็ ไปทำอะไรอยู่ในใจหมกมุ่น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 มันก็เลยไม่วิเวก ผมไม่เข้าใจว่าธรรมมันคือวิเวก แต่หมกมุ่นเพื่อจะไปเอาธรรมให้ได้จะไปเอานิพพานให้ได้หมกมุ่นจะไปเอาธรรมเอานิพพานให้ได้ แต่ธรรมหรือนิพพานมันคือวิเวก แต่มันไม่เข้าใจมันก็หมกมุ่นจะไปเอาธรรมเอานิพพานมันก็ไม่เข้าใจว่าธรรมนิพพานมันคือวิเวก มันก็เลยไม่วิเวกมันมีแต่ความหมกมุ่นหมกมุ่นหมกมุ่นเนี่ยมันก็เลยไม่เข้าใจ นี่เหตุในปัจจุบันมันจึงเป็นธรรมได้ยาก และยิ่งสอนกันให้ไปเอานู่นเอานี่ยึดนั่นยึดนี่จับนั่นจับนี่ยึดนั่นยึดนี่ ประคองไอ้นั่นไว้ประคองไอ้นี่ไว้มันยิ่งเละเทะกันไม่ใช่ ทำพุทธเจ้าให้ปล่อยวางกลับไปประคองไปจับไปยึดสอนให้ประคองให้จับให้ยึด มันสวนทางคำสอนพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวาง ตอนนี้สอนให้ไปเอานั่นเอานี่จับนั่นจับนี่ยึดนั่นยึดนี่ แบกนั่นแบกนี่ไว้ เอาบุญเอากุศลเอาทะเอาอะไรมากๆไว้ พระพุทธเจ้าบุญก็ไม่ได้เอา ไม่ให้ทำบาปบุญกุศลก็ไม่ได้บุญกุศล บาปไม่หลงไปทำบาปทำความดีแล้วก็ไม่ติดดีบุญกุศลทำดีไปเรื่อยๆแต่ไม่ติดดี ไม่ยึดดีเลยเหนือบุญเหนือบาปเหนือดีเหนือชั่วไปเลยเรียกว่านิพพาน มันสอนหมดสอนอะไรมันสอนนี่เอาหมดนะยึดหมด เอา ตัวนี้มันก็จะเลยเสียหาย อืม เนี่ยมันก็เลย เลยรู้เหตุเลยว่าอ๋อทำไมมันสมัยพุทธกาลสมัยพุทธเจ้ามันจึง เป็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมกันง่าย สมัยนี้เป็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมกันยากไปสอนแต่ละที่มันไม่ไม่สงบ ไม่สงบมันเดินกันแข่งไขว่ไปหมดนะ ขณะสอนก็เดินกันไขว่ไปหมด เล่นโทรศัพท์มือถือบางพวกก็ออกไปโทรคุย มั่วตัวหมดนะเปิดโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นดังเครื่องนี้ดัง ไอ้คนก็จะทำนู่นไอ้คนนี้ก็จะทำนี่ไอ้คนนั้นก็จะทำนู่น สมัยพุทธกาลไม่มีอะแบบนี้ สมัยนี้มันตามใจตัวเองหมดนะ มันไม่รู้อะไรว่ามันไม่รู้อะไรเป็นธรรม นี่มันก็เลยตามใจตัวเองไปหมดนะ ก็เลยพอจะแสดงธรรมต้องตามว่าเอออย่าเพิ่งเอาของอะไรมาจะถวายก็ถวายสักทีเดียวจะประเคนก็ประเคนสักทีเดียว เดี๋ยวพอจะแสดงธรรมไอ้คนนั้นก็เข้ามาจะเอาของมาถวายคนนี้ก็จะเอาของมาถวายคนนี้ก็จะเอาของมาประเคนเอาน้ำมาถวายเอา ปานะมาประเคน มั่วตัวไปหมดเลยมันก็เลยเอ้าแซงธรรมสะดุดสะดุดหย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 ุด ไอ้คนจะเป็นธรรมก็เลยสะดุดหยุดหยุดอย่างเงี้ยก็บอกว่า ไอ้จะถวายก็ถวายแต่ทีเดียวจบอ๋อเดี๋ยวไอ้คนมาก็จะรีบกลับ ยึกยักยึกยักยึกยักจะรีบกลับให้ได้ จะถวายของ มาเอาบุญแค่ถวายของ ไม่รู้อะไรเป็นบุญ จะเอาบุญแค่ถวายของจะรีบกลับยุกกิ๊กจุกกิ๊กจุกกิ๊กจุกกิ๊ก
หลวงตากรอกข้อมูล
เนี่ยแต่เราเข้าใจว่าอ๋อทำไมมันมันไม่เป็นธรรม ตอนนี้เราก็ให้เป็นธรรมไปซะเวลาพวกเราฟังธรรม เราก็รู้ว่าธรรมมันคืออะไรแต่เราไม่รู้ว่าธรรมมันคืออะไรมั่วตัวน่าดูเลยอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นธรรม อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นธรรม ธรรมมันคือใจที่ไม่เคลื่อนไหว ใจมันไม่เคลื่อนไหวมันก็ต้องฝึกมาจากกายไม่เคลื่อนไหว วาจาไม่เคลื่อนไหว และใจมันก็ไม่เคลื่อนไหว เออ ตอนนี้พอเราไม่เข้าใจไม่เข้าใจคำสอนว่าเออฝึกให้มันบอกว่า กายไม่เคลื่อนไหววาจาไม่เคลื่อนไหว เออจิตไม่เคลื่อนไหวหรือใจไม่เคลื่อนไหวนั่นคือธรรม เรียกว่าวิเวกกายวิเวกวาจาวิเวกจิตวิเวก ไอ้คนก็พยายามจะไปทำไอ้ที่เคลื่อนไหวให้มันไม่เคลื่อนไหว ถ้าเราสังเกตดีๆว่าเอากายไม่เคลื่อนไหวแม้กายอยู่นิ่งๆแต่ลมหายใจอ่ะคือกายอ่ะลมหายใจก็ต้องเคลื่อนไหว แต่อย่าไปยุ่งกับลมหายใจที่เคลื่อนไหว กายมันก็ไม่เคลื่อนไหวเอง เพราะฉะนั้นต่อให้ร่างกายเราไม่เคลื่อนไหว แต่ ไอ้ลมหายใจมันก็ยังเคลื่อนไหวส่วนที่เคลื่อนไหวมันก็มีความเคลื่อนไหวส่วนที่ไม่เคลื่อนไหวมันก็เป็นมันก็ไม่เคลื่อนไหว ร่างกายบอกว่าร่างกายไม่เคลื่อนไหวกายวิเวกกายไม่เคลื่อนไหวแต่ลมหายใจมันก็ยังหายใจอยู่มันเคลื่อนไหว แต่ก็ช่างมันเพราะเป็นธรรมชาติอันไหนเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนไหวปล่อยมันเคลื่อนไหว อันไหนมันมันไม่เคลื่อนไหวได้ก็ปล่อยมันไม่เคลื่อนไหว นั่นไม่ใช่ว่าไปบังคับไปลมหายใจไม่เคลื่อนไหวก็ตายพอดี ตอนนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็จะเข้าใจเรื่องใจกับจิต ธรรมชาติของใจมันไม่เคลื่อนไหวแต่จิตมันเคลื่อนไหวมันลมหายใจเข้าออก แต่ใจมันเป็นธรรมชาติไม่เคลื่อนไหวแต่เราไม่เข้าใจตรงนี้เราก็จะบังคับให้จิตมันไม่เคลื่อนไหว งั้นเราจะเห็นว่ากายเราไม่เคลื่อนไหวได้แต่เราบังคับให้ลมหายใจไม่เคลื่อนไหวได้ไอ้ส่วนที่เคลื่อนไหวมันมีเคลื่อนไหว แต่ส่วนร่างกายมันไม่เคลื่อนไหวส่วนปากเนี่ยเราบังคับให้มันไม่เคลื่อนไหวได้ เออส่วนจิตเนี่ยมันเป็นธรรมชาติต้องรู้ต้องเห็นเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรมันเคลื่อนไหวได้แต่ธรรมชาติของใจมันไม่เคลื่อนไหวไปตามสิ่งที่เคลื่อนไหว ร่างกายเราไม่ได้ร่างกายเรานั่งอยู่เนี่ยไม่เคลื่อนไหวไปตามลม แล้วเราก็ไม่ลุกไปเดินเพ่นพ่านเดินเพ่นพ่าน มันก็เป็นความไม่เคลื่อนไหวแต่ลมหายใจมันก็ยังเคลื่อนไหวส่วนจิตมันคิดนึกถึงตอนปรุงแต่งของมันตามธรรมชาติไม่ได้ว่าปรุงแต่งเพื่อเป็นกิเลส แต่ธรรมชาติของใจมันได้แต่รู้มันไม่เคลื่อนไหว ธรรมชาติสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวมันมีอยู่ธรรมชาติที่เคลื่อนไหวมันมีอยู่เราไม่เข้าใจเมื่อปฏิบัติเราไปทำให้สิ่งที่มันเนี่ยพยายามไปทำให้สิ่งที่เคลื่อนไหวให้มันไม่เคลื่อนไหวให้มันนิ่งๆ แต่ธรรมชาติที่มันไม่เคลื่อนไหวมันธรรมชาติที่เคลื่อนไหวเราก็ไปทำให้มันเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย แต่ธรรมชาติที่เคลื่อนไหวเราจะดับมันให้มันไม่เคลื่อนไหว เราปฏิบัติมันกลับหัวกลับหางกลับด้านยังไงไม่รู้ปฏิบัติธรรม ธรรมชาติของความเคลื่อนไหวมันมีอยู่ธรรมชาติของความไม่เคลื่อนไหวมีอยู่ ธรรมชาติของความว่างเปล่าจักรวาลเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว ธรรมชาติของโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นกหนอนแมลง พวกเครื่องบินต่างๆดาวเทียมต่างๆมันเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนไหว สิ่งใดเคลื่อนไหวปล่อยมันเคลื่อนไหวไป ใจมันเป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าเหมือนกับความว่างเปล่าของจักรวาลเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหวก็มันรู้เห็นเข้าใจอย่างนี้ว่าความเคลื่อนไหวมันมีอยู่ความไม่เคลื่อนไหวมันมีอยู่อย่าหลงไปเป็นความเคลื่อนไหวอย่าพยายามไปดับความเคลื่อนไหวทำให้มันไม่เคลื่อนไหว มันก็จะเป็นใจที่ไม่เคลื่อนไหวส่วนเคลื่อนไหวก็คงเคลื่อนไหวไป แต่ใจมันก็เป็นธรรมชาติไม่เคลื่อนไหวพบใจพบธรรมถึงใจถึงนิพพานก็อย่างนี้นะแค่นี้แน่ แต่ความไม่เข้าใจมันจะไปทำให้เคลื่อนไหวให้มันไม่เคลื่อนไหวอยู่นั่นแหละ ปฏิบัติไม่รู้กี่ปีกี่ชาติก็ทำให้มันนิ่งๆทำจิตให้มันนิ่งๆทำให้มันนิ่งๆทำให้นิ่งทำให้เคลื่อนไหวให้มันนิ่งๆ ทำให้มันนิ่งๆมันก็เลยเป็นโรคเออ เกิดมาก็เป็นเด็กเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรม ฟังไม่เข้าใจ ไม่รู้ฟังยังไง ฟังขาดขาดวิ่นวิ่น เออธรรมชาติมันเคลื่อนไหวมันก็เคลื่อนไหวเราจะไปทำให้โลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ไอ้สิ่งที่มันเคลื่อนไหวอ่ะ จะทำให้มันหยุดนิ่งให้มันไม่ไม่เคลื่อนไหวไปเป็นอวกาศหมดมันจะได้หรือ ใจมันเป็นอวกาศหนังสือหลวงตามหาบัวเล่มหนึ่งเขียนว่าอวกาศแห่งจิตเดิมแท้ หลวงตาหลวงปู่ ดูลย์อตุโลว่า อวหลวงตามหาบัวเรียกว่าอวกาศแห่งจิตเดิมแท้หลวงปู่ดูลย์อตุโลเรียกว่า จักรวาลเดิม ใจคือจักรวาลเดิม แล้วจักรวาลก็คงเป็นจักรวาลมันน่ะแต่เราจะไปทำให้ในจักรวาลไม่ให้เคลื่อนไหวอ่ะ มันจะไปทำได้ยังไงจะทำให้โลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันหยุดหมุน ไอ้สิ่งที่ธรรมชาติที่มันหมุนก็ต้องหมุน ธรรมชาติที่มันไม่หมุนมันก็ไม่หมุนมันก็มีอยู่ของมัน แต่เวลาปฏิบัติเนี่ยมั่วตัวหน้าดูเลย ไปไล่ดับความคิดไล่ดับอารมณ์ไล่ดับความรู้สึกไอ้มันนิ่งๆเฉยๆไอ้มันไม่มีความคิดความรู้สึกไอ้มันนิ่งๆเหมือนคนตายเหมือนท่อนไม้ไปปฏิบัติอะไรอย่างนั้น สอนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังสอนเท่าไหร่ปฏิบัติจะทำให้มันนิ่งๆมึงให้มันเออเออให้มันไม่รับรู้อะไรให้มันไม่คิดไม่นึก ให้มันเหมือนเป็นท่อนไม้เป็นก้อนดินเฉยๆ เฉยๆเฉยๆจากคนเฉลียวฉลาดปราดเปรียวปฏิบัติธรรมก็ค่อยซื่อบื้อซื่อบื้อโง่ดักดานพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราด่าเช็ดเลย โง่จากคนฉลาดค่อยๆโง่ดักดานโง่ดักดาน ทำอะไรก็ค่อยๆเออเออช้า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 ๆคนเคลื่อนไหวเร็วก็ไม่เร็ว ทำอะไรเออเออช้าช้าหันก็ช้าช้าพูดก็ช้าช้ากินก็ช้าช้าอาบน้ำก็ช้าช้า ไม่ทำให้ที่เป็นธรรมชาติไม่เป็นธรรมชาติไอ้คนที่จะเป็นธรรมชาติไม่เป็นธรรมชาติใจมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันว่างเปล่าเหมือนจักรวาลก็จักรวาลก็ปล่อยจักรวาล ไอ้ความคิดความปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันเหมือนโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันมันเป็นธรรมชาติที่หมุนมันเป็นธรรมชาติเคลื่อนที่เร็วอันไหนมันเคลื่อนที่เร็วก็ต้องเร็วอันไหนมันเคลื่อนที่ช้าก็ต้องช้ามันเป็นธรรมชาติของมัน อย่างแสงเนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วเสียงเนี่ยมันเคลื่อนที่ช้ากว่าแสง เนี่ยแล้วก็ โลกดวงดาวดวงจันทร์อันไหนมันบางทีมันก็เคลื่อนที่ไม่เท่ากันแต่ละอันน่ะมันก็เร็วช้าไม่เท่ากันอันไหนมันเคลื่อนที่อย่างไรก็ต้องเคลื่อนที่อย่างนั้น แต่จิตนี่เขาว่าเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกไม่มีอะไรเคลื่อนที่เร็วกว่าจิตแล้ว เดิมนี่เขาว่าไอน์สไตน์เนี่ยคนพบว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกต่อมาคนพบว่าไอน์สไตน์เพราะว่า แสงนี่เคลื่อนที่เร็วกว่าเสียง ต่อมาก็ว่าไอน์สไตน์ก่อนจะตายเนี่ย พบว่าจิตเนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลก เราก็ไม่เคยคุยกับไอน์สไตน์นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เขาว่าอย่างนี้ เดิมไอน์สไตน์ค้นพบว่าเสียงเร็วที่สุดในโลก ไม่มีอะไรเร็วกว่าเสียงแล้วที่อย่างที่เคลื่อนที่ในโลกเนี่ยในจักรวาลเนี่ยโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อุกกาบาตมันเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนที่สิ่งใดมันเคลื่อนที่เร็วก็เร็วสิ่งใดมันเคลื่อนที่ช้าก็ช้าก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนที่ไป แต่ใจมันเปรียบเหมือนจักรวาลที่ว่างเปล่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้ มันได้แต่รู้สิ่งที่เคลื่อนที่แต่ตัวมันไม่เคลื่อนที่ไม่ปรากฏอะไรเหมือนจักรวาล ก็ธรรมชาติก็เป็นแค่นี้ธรรมชาติก็ปล่อยธรรมชาติอันไหนเคลื่อนที่เคลื่อนที่อันไหนไม่เคลื่อนที่ก็ปล่อยมันไม่เคลื่อนที่ อันไหนมันมีการเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่ช้า ร่างกายเคลื่อนที่ช้า เวทนาเคลื่อนที่ช้า สัญญาเคลื่อนที่เร็วขึ้น สังขารเริ่มเคลื่อนที่จิตเนี่ยความคิดความปรุงแต่งเริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่เวทนาร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเคลื่อนที่เร็วไปตามลำดับร่างกายเคลื่อนที่ช้าที่สุดเวทนาเคลื่อนที่เร็วขึ้นมาอีกหน่อย สัญญาเคลื่อนที่เร็วมากเลย ความคิดความปรุงแต่งเคลื่อนที่เกิดดับเร็วขึ้นไปอีก แต่ที่เร็วที่สุดคือวิญญาณที่ไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับทางทวารเนี่ย ไปรับรู้เนี่ยเร็วที่สุดในเร็วที่สุดในโลก เนี่ย นั้นอันนี้คือจิต จิตที่ไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือจิตที่มาคิดปรุงแต่งพอรับรู้แล้วก็มาคิดปรุงแต่งเร็วที่สุดในโลก เนี่ย ว่าไอน์สไตน์เขาเขาเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็ส่วนใจเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่เคลื่อนที่เหมือนจักรวาล ใจก็ปล่อยเป็นใจที่ไม่เคลื่อนที่แล้วได้แต่เรารู้สิ่งที่เคลื่อนที่แต่สิ่งใดที่เคลื่อนที่ก็ปล่อยมันเคลื่อนที่ไปตามธรรมชาติร่างกายเคลื่อนที่ช้าก็ปล่อยมันช้าไปเคลื่อนที่ไปตามปกติ ของมันแต่ช้าจะเร็วก็ตามได้เท่าตามกำลังของมัน เวทนาก็ได้เท่าตามกำลังของมันสัญญาสังขารวิญญาณก็ได้เท่าตามกำลังของมัน เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติแบบเนี้ย ปฏิบัติมันก็เป็นธรรมชาติไม่ฝืนความจริงธรรมชาติสิ่งใดเคลื่อนที่สิ่งนั้นย่อมดับสิ่งนั้นย่อมไม่เที่ยง สิ่งใดไม่ไม่เคลื่อนที่ได้แต่รู้เขาอย่างเดียวคือใจหรือจักรวาลว่างเปล่ามันก็ไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลาย มันเป็นธรรมชาติที่ มันไม่เคลื่อนที่ไม่เกิดไม่ดับมันเลยไม่ทุกข์สิ่งใดเคลื่อนที่ได้สิ่งนั้นเกิดดับสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ก็อย่าไปเป็นธรรมชาติที่เคลื่อนที่ซะให้เป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนที่แล้วเห็นธรรมชาติที่เคลื่อนที่แล้วตัวมันเองไม่เคลื่อนที่มันก็จะเป็นใจที่ไม่เคลื่อนที่มันก็พ้นจากทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเพราะโลกทั้งสามมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่มันต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามมันเป็นสิ่งเคลื่อนที่เมื่อพ้นจากสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ก็พ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดธรรมชาติมีแค่นี้แหละ ธรรมะก็มีแค่นี้ แต่สอนมันต้องไม่รู้กี่ปีกี่เท่าไหร่มันไม่รู้เรื่องกันสักทีไม่รู้มันเป็นอะไร ปฏิบัติมาเอาแต่ใจตนเอง ปฏิบัติอย่างที่ตัวเองคิดแล้วทำเองคิดเองเออเองทำเองคิดเองเออเองทำเองไม่ได้เป็นไปอย่างที่สอน ไปทำให้สิ่งที่มันเคลื่อนที่ทำให้มันไม่เคลื่อนที่ซะอย่างนั้นเนี่ย บอกอย่าอย่าไปยุ่งกับมันในสิ่งที่เคลื่อนที่ให้เป็นใจที่ไม่เคลื่อนที่ก็จะไปทำให้สิ่งที่เคลื่อนที่มันไม่เคลื่อนที่จะไปทำให้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกมันนิ่งเฉย ไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกเหมือนคนตายฝึกเหมือนคนตายเลยงั้นแหละ เออรีดผ้าก็ต้องรีดมาวางบนขาอ่อนตัวเอง ขับรถก็เนี่ยบอกว่าขับรถ เฉยไม่รับรู้อะไรขับรถไปชนบ้านเขาที่มาหาเขาก่อน ขับรถไปชนบ้านเขาเลย แล้วก่อนมาหาหลวงตาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปคว่ำ เนี่ยเพราะอะไรเฉย ขับไปเหมือนกับมอเตอร์ไซค์วิ่งไปไม่มีคนขี่กันเนี่ย เฮ้ย ไอ้สิ่งที่เคลื่อนที่มันมีอยู่มอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่ตัวเองขี่บนหลังมอเตอร์ไซค์ ไอ้จิตใจมันก็เป็นของเคลื่อนที่มันก็เหมือนใจวิ่งไปแต่ใจไม่ไม่เคลื่อนที่มันได้แต่รู้สิ่งที่เคลื่อนที่อยู่รู้มอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่รู้ว่าจิตเคลื่อนที่แต่ใจไม่เคลื่อนที่ได้แต่รู้อยู่ตลอดเวลา หลวงตากำลังนั่งคุยอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่ง เดี๋ยวมาแล้ว มีคนมอเตอร์ไซค์ล้มมาเลือดไหลอาบเต็มตัวเลยมาถึง อ๋อทำไมไปทำอะไรมาเลือดไหลเลือดอาบเต็มตัวมอเตอร์ไซค์คว่ำอ๋อทำไมมอเตอร์ไซค์คว่ำครูทำไมครูไปขี่มอเตอร์ไซค์คว่ำก็มอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วก็ปล่อยปล่อยมือจากแฮนด์แล้วนั่งหลับหลับตาทำสมาธิบนหลังมอเตอร์ไซค์ที่กำลังวิ่งเร็วๆแล้วนี่เป็นครูสอนสมาธิเด็กๆนะตอนเช้าพาเด็กนั่งหน้าเสาธง แล้วครูเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วมากเลย แล้วก็ปล่อย ปล่อยมอเตอร์ไซค์วิ่งไปแล้วก็ นั่งขัดสมาธิบนหลังมอเตอร์ไซค์นั่งหลับตา มอเตอร์ไซค์คว่ำเลือดโชกไปหมดเลยดีไม่ตาย แล้วเนี่ยคนอย่างเงี้ยไปสอนสมาธิเป็นครูด้วยครูสอนสมาธิ แล้วดูสิคนที่ไปฟังมันจะเป็นยังไงเด็กๆอ่ะ อืม มันไม่รู้เหรอจริงๆเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร ปฏิบัติธรรมก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเขาสอนก็ทำไปตามความคิดอารมณ์ความรู้สึกตามความรู้ความเห็นเข้าใจทำทะโลเว้ย ทำไปตามความคิดอารมณ์ของตัวเองอ่ะเยอะอย่างเงี้ยอยากคิดอย่างนี้ก็ทำอย่างเงี้ยคิดอย่างนี้ก็ทำอย่างเงี้ยเขาสอนไม่ฟัง ธรรมชาติมีแค่เนี้ยจะไปทำให้สิ่งเคลื่อนที่มันไม่เคลื่อนที่มอเตอร์ไซค์กันเร็วๆนั่งหลับตาทำสมาธิบนมอเตอร์ไซค์ความเร็วมันคว่ำดีมันตามไม่ตายกับบุญตั้งหนานะ แล้วขับรถไปดีๆแล้วก็ทำสมาธิเฉย แล้วรถก็วิ่งไปขับรถไปชนบ้านเขาเลย เออไปชดใช้เขาอีก เนี่ย เออทำอะไรเสียเสียให้หายไปหมดเลยฮะแล้วบอกออกไปออกไปไงไงออกไปกลางแดดร้อนไหมเนี่ยออกไปกลางแดดก็ไม่ร้อนเฉย ออกอากาศหนาวๆออกไปเดินอากาศหนาวๆร้อนหนาวไหมไม่หนาวเฉย ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวแล้วบอกว่าทำงานแบบนี้ไม่ทำงานผิดๆถูกๆโดนเจ้านายด่าแย่เหรอ ด่า เจ้านายด่าไปไง เจ้านายด่าเฉย โอ้อะไร อะไรก็เฉยอย่างเดียวอะไรก็เฉยอย่างเดียว ไม่รู้ปฏิบัติยังไง เฉยจนซื่อบื้อไปเลย เกิดมาใหม่เป็นเด็กเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรมไปเลยไม่รับรู้อะไรเลย ทำไมตัวเองอะเฉลียวฉลาดปราดเปรียวจิตที่มันเคลื่อนที่ไวจะตายจิตมันเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกทำให้มันไม่เคลื่อนที่ซะอย่างนั้นเนี่ยไอ้ใจเป็นธรรมชาติที่มันไม่เคลื่อนที่มันได้แต่รู้อย่างเดียวแต่กลับไม่ใช้มัน ไปใช้พยายามจะไปทำให้สิ่งที่เคลื่อนที่มันไม่เคลื่อนที่ไม่รู้ปฏิบัติยังไงเข้าใจยังไงกับหัวกับหางไม่รู้ พวกเราอะ ปฏิบัติทำนิ่งเฉยเออเช่ เฉยอยู่นั่นแหละ ไอ้ธรรมชาติของใจมันได้แต่รู้ตัวตนมันไม่มีมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันจะไปแช่เชื่ออะไรได้ ไอ้สิ่งที่เคลื่อนที่ก็ให้มันเคลื่อนที่ทำประโยชน์ไปให้เต็มที่ ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจนกว่าชีวิตจะหาไม่ทำประโยชน์ให้มันเต็มที่เลย เนี่ยไอ้ใจมันก็ธรรมชาติของมันไม่เคลื่อนที่ได้แต่รู้อย่างเดียว เนี่ยธรรมชาติก็มีแค่นี้ความพ้นทุกข์ก็อยู่ตรงใจที่ไม่เคลื่อนที่ไอ้สิ่งใดเคลื่อนที่ปล่อยมันเคลื่อนที่ไปยิ่งใช้มันเต็มที่เต็มกำลังความสามารถอย่าหลงไปกับไอ้สิ่งที่เคลื่อนที่มันก็ไม่เป็นทุกข์เป็นโทษภัยแก่ใครไม่ได้เป็นกิเลสอะไร ถ้าหลงไปกับไอ้สิ่งที่เคลื่อนที่ก็เป็นทุกข์เป็นโทษภัยก่อเรื่องเดือดร้อนเป็นกิเลส ให้แก่ตัวเองและคนอื่นอีก แต่เป็นใจไม่เคลื่อนที่ได้แต่รู้อย่างเดียวไม่ปรากฏอะไร มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏตัวมันแต่มันรู้เขาอย่างเดียวรู้สิ่งที่เคลื่อนที่แต่มันไม่ปรากฏอะไรและมันไม่เคลื่อนที่ความพ้นทุกข์มาอยู่ตรงใจที่ไม่เคลื่อนที่นี่แหละ แต่มันเข้าใจตรงเนี้ยมันเข้าใจตรงกันทำมันเข้าใจธรรมะแล้ว ไม่ใช่ว่าธรรมะไปอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ไม่อยู่ที่พุทธเจ้าไม่อยู่ที่วัดวาอารามต่างๆไม่ใช่ ไปปฏิบัติเอาอะไรไม่ ทำอะไรไม่ทราบมันทำไม่ไม่มันทำที่ปฏิบัติธรรมแต่ไม่ใช่ธรรมปฏิบัติธรรมไม่เอาธรรมเอาอะไรไม่รู้เนี่ย ไปเอานู่นเอานี่เอาอะไรมาเต็มไปหมดเลย เนี่ย ไม่รู้ปฏิบัติยังไงไปเอาเครื่องรางของขลังไปเอาอะไรต่ออะไรเต็มมาหมดนะ ไปเอาอะไรไม่รู้ สวดมนต์พุ่มปั๊มพุ่มปั๊มพุ่มปั๊มไม่สวดอะไรอย่างนี้วะเนี่ยทำไมสวดมนต์มันเหมือนกับมีเข็มมาแทงเข้าไปทั่วหมดเนี่ยเทพเทวดาอินพรหมยมยานาคคุดเจ้าบ้านเจ้าเรือนกระเด็นกระดอนไปหมดเนี่ยเองสวดมนต์ยังไงวะ ว่าสวดมนต์บุ้มบัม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 เอ้ยเฮ้ยทำไมสวดมนต์อย่างเงี้ยทำให้เทพเทวดาเขาเจ้าบ้านเจ้าเรือนกระเด็นกระดอนไปหมดเลยเรายังรู้สึกว่ามันเจ็บแป๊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 บไปหมดนะเจ้าสวดมนต์อะไรเจ้าอย่างเงี้ยวะเนี่ยทำอะไรทำให้เทพเทวดา เจ้าบ้านเจ้าเรือนเขาเขากระเด็นกระดอนเขาเจ็บปวดทุกทรมานไปหมดนะอาศัยอยู่บ้านเขาทำไมทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ย อันไหนไหนสวดได้ดูสิมันสวดเอามือประกบกันแล้วก็ สวดเนี่ย สวดขลัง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 นี่จะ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 ว่าตรงนั้น โอ้ยสวดอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมสวดอย่างเงี้ยขลังขลังขลัง โอ้ย สุดท้ายเพี้ยน กลายเป็นโรคประสาทเพี้ยน เพี้ยนเลยเพี้ยนไปเลย เนี่ย ไม่รู้ปฏิบัติธรรมอะไรมันแต่ละคนทำอะไรมันเป็นเพี้ยน เนี่ย ไม่เข้าใจ ถ้าพูดกันไม่ไม่พูดกันเรื่องนี้สักทีมันก็ได้แต่จี้ไล่กันขนาดจิตก็ไปไม่ไปไปไม่รอดเพราะไม่เข้าใจไม่เข้าใจภาพรวม ไม่เข้าใจภาพรวม แล้วมันก็จะว่าเราอย่างนู้นเราอย่างนี้เราจะเอานั่นเราจะเอานี่เราจะเอานั่นเราจะเอานี่ เราจะเอาอย่างนี้ให้ได้จะไม่เอาอย่างนี้ให้ได้เราจะเอาอย่างนี้ให้ได้เราจะเอาอย่างนี้ให้ได้โอ้ยสอนยังไงมันก็ไม่ฟังไม่รู้เป็นอะไร ไม่เข้าใจ มันจะมีใครไปเอาอะไรเหรอมันก็เป็นใจนั่นแหละใจนั่นแหละคือนิพพานจะไปเอาอะไรมีใครไปเอาอะไร จะไปเอานู่นจะเอานี่ไม่เอานั่นไม่เอานี่ เนี่ยจะเอาเอาใจที่โปร่งโล่งเบาสบายเอาใจนิ่งๆเอาใจเฉยๆเอาใจว่างๆก็ทุกข์ตายแล้ว แบบนี้ทุกข์ตายแล้ว ใจนั้นแหละนิพพาน จะไปเอา จะไม่เอาพูดอะไรก็จะไปเอาอยู่แล้วแหละเอาอยู่แล้วแหละไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ มันจะเอาไม่แช่ จะเอาไม่แช่ จะจะเอาไม่แช่ไม่เอาแช่ จะเอาไม่แช่เอาแช่แล้วปั้วตัวไปหมดเลยจะเอาไม่เอาเอาไม่เอาเฮ้ยมันก็เป็นใจอย่างเดียวนั่นแหละจะเอาอะไรนะ เอาอะไรมันก็ติดทั้งนั้นน่ะจะเอาไม่เอาไม่รู้เป็นอะไร ปฏิบัติให้มันเข้าใจเงี้ยแหละ มันคงผิดมาข้ามภพข้ามชาติมาในชาตินี้ก็ไปเจอคนสอนที่เอ้าไปถูกใจกับเราพากันผิดไปอีกไป ให้จับไอ้นู่นจับไอ้นี่ไว้ยึดไอ้นั่นยึดไอ้นี่ไว้เอาไปเข้ามาแล้วไปแล้ว